สวัสดีค่ะ แม่อ้อมพามา สำรวจป่านะจ๊ะพี่น้องจ๋า ว่าเห็ดออกหรือยังนี่แม่อ้อมเจอแล้วค่ะ ดอกนึง อันนี้คือเห็ดผึ้งหวานนะคะ งามมากค่ะพี่น้องนี่ โอ้โหตะมุตะมิแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะไปดูก่อนนะ ว่าไอ้ที่เห็นมันออกตรงนี้คือ มันคือเห็ดไอ้หยัง อันนี้ แม่อ้อมไม่ค่อยกล้ากินนะคะ ออกเยอะมากเลย ไม่รู้เป็นเห็ดอะไร คือแม่อ้อมมาเก็บเนี่ย จะเก็บเฉพาะที่เรารู้จักจริงๆนะคะ วันนี้ที่มาเนี่ยเพราะว่า ขับรถผ่านมาแถวนี้นะคะ ก็เลย แวะเข้ามาดูว่า น้องออกหรือยังแค่นั้นนะคะ แสดงว่า เห็ด อันนี้นะ นี่น้อง ออกตะมุตะมินะคะ พี่น้องค่ะ กำลังออกแบบตะมุตะมิแบบนี้เลย ดู ว้าว ดู นี่ ดู โอ้โห พี่น้องค่ะ เห็ดเริ่มออกแล้วค่ะ เริ่มออกแล้ว นี่ เห็นไหมคะ เดี๋ยวประมาณอีกสัก2-3 วันเนี่ย เราจะมาเก็บนะคะ ตอนนี้คือแค่มาสำรวจป่าจริงๆค่ะ ไม่มีอะไร ไม่ได้เตรียมอะไรมาเก็บ เลยนะคะ ดังนั้น วันนี้ก็ยังเก็บไม่ได้ค่ะ พี่น้องค่ะ นี่เห็นไหมคะ อันนี้คือ นี่ เล็กๆนะคะ เห็นไหม นี่คือเห็ดผึ้งหวานนะคะ พี่น้อง เห็ดผึ้งหวานนะคะ ว้าว ดู อันนี้เน่าแล้ว นี่ดู นี่คือเบบี้นะคะ แต่อันนี้น่าจะแก่แล้วนะคะพี่น้องค่ะ นี่ เริ่มออกค่ะ น้องเพิ่งจะเริ่มออกเองนะคะ เห็นไหมคะ ว้าว ตื่นเต้นใหญ่เลย แม่อ้อมไม่กล้าไปไกลนะคะ พี่น้องเพราะว่า มาคนเดียวค่ะ จริงๆในกล้องนี่เห็นชัดมากนะ แต่ จริงๆแล้วเนี่ยมัน มืดมากนะคะ พี่น้องคะ มันมืดมาก เพราะว่า ฝนกำลังจะมา นั้นแม่อ้อมไม่กล้าที่จะเข้าไป ลึกนะคะ พี่น้อง เห็นไหมคะ ตะมุตะมิเลยค่ะ นี่เห็นไหม โอ้โห อันนี้ถ้าอีก2-3 วันมานี่คือ เก็บได้เลยนะคะ พี่น้องคะ นี่ ดู ให้ดู นี่ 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 ว้าว จะให้ดูนะ อันนี้จะเก็บให้ดูนะ อันนี้คือเบบี้นะคะพี่น้อง มันยังไม่โตนะ แบบนี้ปล่อยอีก 2 วัน 3 วัน ค่อยมาเก็บเนี่ย จะได้ดอกใหญ่เลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ อันนี้ โอ้โห ตื่นเต้นเลยค่ะพี่น้องคะ ตื่นเต้นเลยค่ะ นี่ เห็นไหมคะ อันนี้ก็เพิ่งจะอันนี้นะ แต่ไม่โตแล้วนะ นี่คือเน่าแล้วนะ น่าจะแบบไม่โดนแดดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ โอ้โห ดู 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 ดูสิ นี่ อันนี้ก็เบบี้นะคะ จะเก็บดอกนี้ให้เพื่อนๆดูก่อนนะ นี่ ดอกแบบนี้ถ้าเราเก็บไปนะ ดอกละคำ ดอกละคำ โอ้โห แซ่บอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ อร่อยจริงๆนะคะ โอเค เดี๋ยวแม่อ้อมจะลองเดินแถวๆนี้นะคะ สำรวจดูก่อน แล้วก็อีก 2-3 วันเนี่ย เดี๋ยวแม่อ้อมจะพาเพื่อนๆมาเก็บนะคะ เก็บแบบขึ้นไปข้างบนที่มันเห็ดออกเยอะๆที่อยู่ฝั่งโน้นนะ อันนี้แค่ตรงริมๆทางที่มาจอดรถตรงนั้นนะคะ จอดรถตรงนั้น แล้วก็แค่เดินมาสำรวจจริงๆนะคะ โอเคค่ะ